มองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
การกลับมาของเรื่องตลก69ในปีนี้เป็นไงบ้างคะ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดี
อ่า
เป็นไง
ติดว่า
กี่ปีผ่านไปพี่ต้องกี่ปีผ่านไปคะ
ช่วยพี่ต้อมด้วยพี่ต้อมด้วยพี่ต้อมด้วย
ไม่ได้นับอ่ะ
20 กว่าได้เนาะ
24เหรอ 24 ปี24 ปีแป๊บเดียว
อืมจริงๆ
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยในชีวิต
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ ต้องทวนคำถามเปล่า
มันรู้สึกยังไงบ้าง
อาจจะต้องตอบยาวนิดนึง
พี่ต้อม
อ๋อโอเค
ตอบยาวนิดนึงเพื่อ
มันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำซีรีส์เรื่องแรก
อ๋อเป็น สิ
แล้วเป็นซีรีส์เรื่องนี้
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะกำกับตอนแรกจะเขียนบทให้เขาเฉยๆ เพราะว่าคิดว่า มันจะ รีเมคหนังแต่มันไม่ใช่รีเมคอ่ะ แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรีเมคก็เลยคิดว่าจะไม่กำกับแต่จะเขียนบทให้แต่พอเขียนบทไป พอเขียนบทจนเสร็จอ่ะจนจบอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่รีเมคนี่หว่านี่มันหนังเรื่องใหม่นี่หว่าแล้วมันเอามามันก็เลยคล้ายๆเป็นความท้าทายอีกแบบนึง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรากำกับดีกว่า
แสดงว่าพี่ต้องยืนยันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การรีเมคตลก 69
ไม่ใช่ไม่ใช่
จากสิ่งที่เราเคยชมเมื่อปี42
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รีเมคแน่ๆ
อืมอืม
มันท้าทายกว่านั้นเยอะฮะ
มันได้เล่าเรื่องราวได้ขยายความเป็นตัวละครแต่ละอันเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเป็นหนัง
ใช่คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไอ้ตัวเนื้อเรื่องมันเบ่งไปกว่านี้มันไม่ได้เยอะหรอกมันได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มัน เพิ่มเข้ามาที่มันทำให้มันไม่ใช่เป็นการรีเมคอะมันก็คือ มันไม่ได้มีแต่เรื่องของตุ้มอะมันมีเรื่องของคนอื่น ด้วยหมายถึงว่าแต่ละคนก็อาจจะแทบ จะครองหนึ่ง episode หนึ่ง episode ไปแบบเนี้ยแต่ว่าใน episode ที่เราแยกไปเล่า คนอื่น
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของตุ้มเนี้ยก็เดินเดินแทรกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
แสดงมันจะเป็นภาคขยายของตุ้มก็ขยายฝนก็ขยาย
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วก็อย่างมันก็เป็นเรื่องของการ พอบริบท สังคมมันเปลี่ยนไปมันก็จะมีบางอย่างที่ เพราะเรื่องสมัยที่เป็นภาพยนตร์มันเป็นช่วงต้มยำกุ้ง ใช่ไหมมันจะบริบทสังคมมันเป็นแบบนึงแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอะไรอะโควิดเป็นเรื่องของ อะไรอย่างเงี้ยแบบมีม็อบมีอะไรอย่างเงี้ยมันบริบทมันเปลี่ยนไปมันก็ไอ้พวกนี้มันก็ถูก พูดง่ายไอ้ backdrop ของหนังอะ มันก็เปลี่ยนไป
อืม
texture ของหนังมันเปลี่ยนไป
ด้วยความที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากที่เป็นเวอร์ชันหนังนะคะตอนปี42พี่มีความกดดันไหมคะว่าจะต้องได้รับรางวัลหรือว่าต้องประสบความสำเร็จใน ที่วาง
ไม่มีไม่มีแบบไม่คือ ไอ้หนังเรื่องนี้มันจะ ไปได้ไอ้ซีรีส์นี้มันจะไปได้รางวัลหรือถ้าเขามีรางวัลนะเราไม่เคยได้ยินว่ามีรางวัลซีรีส์แต่ว่า ถ้ามันจะไปหรือเสียงตอบรับของคนอะไรเงี้ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของข้าพเจ้า
ค่ะ
คือไม่เพราะนั้นไม่รู้จะกดดันไปทำไมคือมากดดันนักแสดงเล่นตอนถ่ายดีกว่า
พี่ต้อมมองเห็นอะไรในตัวตุ้มใหม่ที่ว่าจะมาเป็นตุ้มในเวอร์ชันเป็นซีรีส์ได้
เป็นตุ้มเวอร์ชันใหม่
คือ มัน พูดง่ายว่าเขา มันมี consider อยู่ 3-4 คนนะฮะ เนาะมาฮะแล้วก็ใช้วิธีเสี่ยงใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีเอา
โอ้
ซีเหรอ
เสี่ยงเซียมซีเอาแล้วพอหล่นมา
ใหม่ดาวิ
ดาวิกาโอเค
จริงนะคะ
รู้ไหม อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่ต้อม
แล้วก็ไปกะว่าเดี๋ยวไปตายดาบหน้า
เฮ้ย
ใช่ ตอนนั้นจะ
แต่ก่อนหน้านี้เราเคยติดตามผลงานของดาราตัวท็อป
ดาวิ
ติดตาม
คนไทย
ฮะติดตามดูหลายเรื่องดู
เรื่องให้ดู
พี่มาก
ไอ พี่มาก
เออ
นะฮะ
หมดละ
หอแต๋วแตกก็ดู
ไม่ได้เล่นหรอแต่ไม่
หนูไม่ได้เล่น
ไม่เลย
ได้เล่น
ทำไม
ตลกเรื่องตลกเก้า
อ่า
จักรวาลนะ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะสักพักเดียวเนาะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันไปหาหมออ่ะ
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ไปสอนแต๋วแตกได้นะคะไปถาม
แสดงว่าเขาล้ออยู่นะ
เออ
มันเหมือนมันมีนะ
เหมือนมันมี
มันเหมือนเพราะมันชอบล้อ
อาจจะ
มันชอบล้อใช่ใช่มันชอบล้อ
มีชื่อ
ใช่ไหมอ่ะไปที่น้องใหม่บ้าง
ใหม่บ้าง
ค่ะ
เราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นตุ้มในเวอร์ชันนี้อย่างแบบเรื่องการลดน้ำหนักเองด้วย
อ๋อค่ะคือเรื่องเนี้ยมันแบบ คือมันเหมือนไม่ได้พยายามแต่มันเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นไปเองอะค่ะเพราะว่าแบบว่าทุกอย่างมัน intense มากเรื่องนี้สำหรับใหม่นะคะเรื่องที่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วใหม่ก็อยากทำออกมันมาให้ดีที่สุดแล้วใหม่อยากลบภาพใหม่ดาวิกามากๆเลยใหม่เบื่อตัวเองหมายถึงว่าใหม่เบื่อที่แบบ จะต้องเป็นคนที่ทุกคนเห็นแล้วก็สมมติดูผลงานใหม่แล้วจะพูดว่าแบบสวยสวยอย่างเดียวอะไรเงี้ยให้ ก็คือ destroy image ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนคิดว่านี่คือตุ้มอะค่ะจริงๆเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบดูเรื่องนี้แล้วอินได้แบบเต็มที่ที่สุด
อย่างเรื่องการลดน้ำหนักนี่คือทางพี่ต้องเป็นคนสั่งอ๋อเราดีไซน์เอง
ไม่ค่ะไม่ คือพี่ต้อมไม่เคยบังคับไม่เคยบอกว่าจะต้องตัดผมต้องลดไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
เราเสนอเอง
ก็ไม่ถึงกับเสนอ
เอา
ทำมา
เรา
ทำมาแล้ว
แล้วทำมาแล้วไม่รู้ทำยังไง
เป็น feel เหมือน
ไม่ได้บอกให้ตัดผมเราแค่บอกว่าอยากให้ skinhead ตอนแรกที่เจอกัน
มันใช่ค่ะเขาส่งภาพมามันสั้นมากเลยค่ะแล้ว
เราอยากได้แบบ skinhead เลยตอนแรก
มันติด hairpiece ไม่ได้
แต่นี่เขา แบบ
พอได้แค่นี้เนาะ
ก็
ทำงานต่อไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่พอเขาได้เป็นตุ้มในสิ่งที่เขาเสนอพี่ต้อมมาโอเคไหม
โอเคไงอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงผมไม่กำกับเขาเลยไม่กล้าเลยฮะพอมันเริ่มเดินไปปั๊บไอ้ตัวละครตัวนี้มันมีชีวิตของมันมากเลยเราก็ ไม่ไปยุ่งดีกว่า คือบางทีมันเสียการปกครองเหมือนกันนะในกองถ่ายเพราะว่า อะไรว่าแม่งไม่กำกับกูเลยแล้วแม่ง แล้วไอ้นี่มันรับค่าตัวมาทำอะไรวะมันมานั่งจ้องกูอยู่ได้แบบ มันไม่ได้บอกอะไรเขาไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างเหมือนกับ
มี
เพื่อรักษาภาพพจน์ของผู้กำกับ ก็ต้องมีไปบอกเขาบ้างว่าไอ้ แบบเมื่อกี้มันไม่ดีนะเราไม่อยากทำเราลองทำแบบนี้ไหมแล้ว บางครั้งก็ไปค้นพบในห้องตัดต่อว่าไอ้ที่ไปกำกับเขาไม่ work
แปลว่าเราทำงานง่ายขึ้นถูกไหมคะ
มันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะแค่ต้องพูดน้อยลงนั่นเองในกองถ่ายแต่ว่ามันก็งานมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเพราะว่า เราคือยิ่งนักแสดงพาตัวละคร ไปไกลเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งเหนื่อยผู้กำกับเพราะว่า อยู่ต้องไปกับเขาให้ได้อ่ะเพราะไม่งั้นคุณก็จะไปขัดขาขัดแข้งเขา ล้มหน้าขมำไปตลอดทางมันไม่ work คุณต้องไปอยู่ wavelength เดียวกับเขาให้ได้อะเวลาถ้าเขาตัวละครตัวไหนนักแสดงพาตัวละครตัวไหนไปตรงไหนเราต้องพยายามไปอยู่ใน wavelength ตรงนั้นให้ได้อะฮะ แล้วถ้ามันไม่ได้มันก็จะเกิดการเวลาเราได้ยินว่ามันมีปัญหาในกองถ่ายมันก็จะเป็นมันก็จะเคสส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
ถือว่าคุณตุ้มเวอร์ชันนี้ไปไกลไหมคะตามสิ่งที่เราคิด
อ๋อมันไม่เหมือนที่เราคิดเลยฮะ ไม่เหมือนที่เราคิดเลยฮะ
แต่ก็
แล้วมัน
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
คือ
แต่มัน
ดีฮะดีฮะ สำหรับเราดีแต่สำหรับเขาไม่ค่อยดีเพราะว่าเขา suffer มาก
อ๋อ
อะอย่าง
อ๋อ
ใช่
ใหม่เองพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่ต้อม
กดดัน
pressure มาก
โอ้โหดีใจมากดีใจมากเลยค่ะเป็นหนึ่งในแบบ อันนี้พี่ต้อมไม่น่าจะรู้เป็นหนึ่งใน ผู้กำกับคนหนึ่งในประเทศไทยที่แบบรู้สึกว่าแบบฝันไว้เลยว่าต้องร่วมงานให้ได้สักวันหนึ่งนะคะแล้วพอแบบวันเกิดขึ้นจริงๆก็คือแบบ แล้วยิ่งเป็น บทที่แบบพี่เขาเขียนแล้วมันเป็นบทที่แบบว่า โหมันค่อนข้าง signature มากๆอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบโหรับเลย
ภาพที่เราคิดไว้กับตัวจริงที่มาเจอมัน ยังไงบ้างคะ
เกรงมากค่ะยอมรับว่าตอนแรกวันแรกที่เจอกันเกรงมากไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ผลสุดท้ายก็คือเป็น รุ่นพี่กับพี่ก้าว เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันกับผู้จัดการก็เลยตอนนั้นก็โอเคเลยค่ะใช่ก็คือแบบ
<laughs>
ใจดีมากๆค่ะ
ส่วนมากพวกนักแสดงเวลาไม่เคยร่วมงานกับผมเวลาร่วมงานกันเสร็จเขามักจะพูดว่าเออพี่ไม่เห็นเฮี้ยแบบที่เขาพูดกันเลยเนาะ แบบเออพี่เขาไม่เฮี้ยแบบที่เขาพูดกันเลยว่า
เออ
เกียรติศัพท์เรามันไป
คือเราไม่รู้ฮะ
เออ
เราไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
เออ
เกียรติศัพท์เรามันไปในเชิงก็แบบว่านิดนึงมันก็จะกลัว
ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นกิตติศัพท์แบบนั้นก็ไม่รู้
มาที่นักแสดงคนอื่นบ้างอะอย่างก่อนยังไงคะกับเรื่
อลิส
อะไรนะคะ
กับเรื่องนี้บทบาทที่ได้รับ
บทบาทลีก็จะเป็นฝนเป็นเพื่อนสนิทกับตุ้ม แล้วก็เราก็จะร่วมเฟรมร่วมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะร่วมซีนกันบ่อยๆ ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลีก็จะคอยช่วยตุ้มประมาณนั้น
มีตอนแยกเป็นของเราด้วยใช่ไหมคะ
เขามีเนื้อเรื่องของเขา
ก็มีเส้นเรื่องของตัวเอง
น่าติดตามยังไงบ้างสำหรับเส้นเรื่องของเรา
ก็อยากจะบอกว่าตัวแทนของฝนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับผู้หญิงหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยในสังคมปัจจุบัน ซึ่งนางจะมีความแบบ ซื่อตรงกับความรู้สึก แล้วก็จะเป็นคนที่ give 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 กับความรักทุกอย่างแล้วก็จะไม่ค่อยได้รับกลับมา
อ่ะมา บ้าง
ก็ อย่างของไมค์ไมค์รับบทเป็นจิ๋มค่ะตัวละครจิ๋มก็จะเป็นเพื่อนบ้านของตุ้ม ก็จะมีเข้าซีนกับตุ้มแล้วก็จอนส่วนใหญ่ทั้งสองนะคะก็ บทนี้ก็ค่อนข้าง challenge หนู มาก ๆ เพราะว่าหนูไม่เคยได้รับไม่เคยแสดงบทนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้วยที่มันมีฉากที่
พูดเยอะ
เหรอพูดได้เหรอคะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ฉากที่พูดเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อฉากว้าวอ๋ออ๋อฉากว้าว แล้วก็มีฉากที่เข้ากับจอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างแบบทำลายกำแพงการแสดงหนูไปแบบก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบ วันหนึ่งจะกล้ามาเล่นแล้วหนูรู้สึกสบายใจที่แบบทำงานกับพี่ต้อมแล้วก็รู้สึกเชื่อใจมากหนูก็เลยเต็มที่กับบทนี้มาก
นี่ก็คือเตรียมตัวเป็นดาราแล้ว
ๆคอหนูยาวขึ้นยัง
เป็นในเรื่องก็เป็นพริตตี้เป็นพริตตี้
เป็นพริตตี้ค่ะ คือในเรื่องเนี่ยจะเป็นพริตตี้ แล้วตอนที่ไป cast เหมือน ทาง cast เขาบอกว่าอยากได้อวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าวเข้าเราเลย
ก็เลยทำให้อวบ
ไม่ได้ทำให้อวบอยู่แล้ว เราเกิดมาเพื่อบทนี้นะคะ ก็ เขาจะหมั่นหรือไม่เนี่ยก็เลยก็ cast ผ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้มาร่วมงาน กับเรื่องนี้ค่ะ
พี่แมน
ครับผม
คุณแมนขยับเข้ามานิด
ครับได้ครับ
เอ้ยยืนกันเฮ้ยเอาแล้ว
ครับก็
ยืนอะไรนะ
เล่นเป็นจอนไม่เอา
พี่ต้อมอยู่ที่เดิมพี่ต้อมอยู่ที่เดิม
ไม่รู้ใครตะโกนบอก
พี่ต้อมจะหนีไม่ได้นะครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็เล่นเป็นจอนครับจอนก็เป็นตำรวจหนุ่ม ซึ่งเป็นแฟนกับจิ๋มครับจอนเขาก็จะมีความทะเยอทะยานเขาอยากขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทาง ซึ่ง ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเขาใช้วิธีอะไรบ้างเขาอยากจะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโต
ต้องเล่นเป็นแฟนกับพริตตี้สาวสวย
เป็น ใช่ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นครับใช่ครับพี่พริตตี้เขาสวยครับ ไม่แต่ก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปก็แบบไปละลายพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ ก็เลยสนิทกัน
อ่ะอย่างความน่าสนใจของเส้นเรื่องของเรา มันนอกจากการมาตามสืบเงินล้านหนึ่งแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มันก็จะมีเส้นเรื่องระหว่างจอนกับจิ๋มที่มันก็จะมีอีกจอนกับจิ๋มใช่
ต้องบอกว่าชื่อจิ๋มเนี่ยคือ
ต้องถามพี่ต้อมว่าทำไมถึงชื่อจิ๋ม
character เนี่ยชื่อจิ๋ม
ชื่อจิ๋มเนี่ยจริงนะคือตอนเขียนบทเขียนผิด เพราะว่า คนเนี้ย ในฉบับ original ถ้ากลับไปดูเนี่ยจริงแล้วชื่อเจรัตดาฮะ
อ่า
แล้วจิ๋มเนี่ยเป็นชื่อฝน
ใช่ฝนต้อง ใช่
ทีนี้ พี่นักแสดงคนที่แกเสียไปแล้วนะแต่พี่นักแสดงที่รับบทเป็นเจเป็นเขาเนี่ยในฉบับนั้นน่ะ แกชื่อจิ๋ม เราก็เลยไปสับสนว่าตัวละครตัวนี้มันชื่อจิ๋มตอนเขียนก็เลยเขียนว่าจิ๋มแล้วพอต้องไปเขียนบทจิ๋มชิบหาย แม่งจิ๋มแม่งถูกชื่อจิ๋มมันถูกจิ๋มมันจิ๋มไปแล้วนี่หว่าแล้ว
ก็ไม่ได้
ชิบหายแล้วไงวะอันเนี้ยต้องคิดชื่อใหม่ขึ้นมาเป็นชื่อฝน
อ๋อโถ
ใช่
เป็นจิ๋มส้มโลนมาที่เรา
จริง
คือเขามันของเขาเนี่ยมันซับซ้อนตรงที่ว่า
ใช่เรื่องความ
ไอ้ที่เขียนไว้ในบทอะ description ของตัวละครตัวนี้ รูปร่างหน้าตานะเป็นพริตตี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ที่นึกไว้ที่เขียนไว้อีกอย่างคือเป็นพริตตี้จริงๆเลยอะแบบผมตรงๆยาวๆผอมๆจะล้มอะแบบนั้นอะ แบบที่ยืนกับรถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันที่เขียนไว้เขียนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาก็คาสแบบนั้นเนี่ยมาหลายคนแล้วก็มีอันเนี้ยหลุดมา ซึ่งไม่ตรงเลย
จริงเหรอ
แล้ว พอเรา ดูไปอ่ะปรากฏว่ากลายเป็นว่าเราอะชอบคนนี้สุดเราก็เลยไปแก้บทแก้ใหม่หมดให้ฟิตกับเขา
ดวงคนมันจะเป็นดาราดังนะว่าไม่ได้
มันมาละราศีมาละ
ใช่ใช่
ด้วยความสามารถ
อ่ะพี่ต้องเป็นตัวแทนละกันฝากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะที่
จะเข้าแล้วอีก2 วัน
การฝากนี่ต้องให้ดาวิกาฮะ
ได้เลย
อ่าว้าว
เพราะเขาชำนาญการฝากมากกว่าเราเยอะ
โอเค อ๋อ งั้นก็ขอสั้นง่ายๆเลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ เรื่องตลก69 The Series นะคะ ใน Netflix ค่ะ วันที่ 6 กันยาค่ะ ก็อีก 2 วันแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆค่ะ ดูได้ 190 ประเทศทั่วโลกนะคะ ฝากด้วยค่ะ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert นิดนึง
<laughs> ทำได้ดีมาก
ทุกคนยืนร่วมกันสักหนึ่งเฟรมค่ะมอง
เนาะ insert นิดนึง
ตรง